สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเกมเล่นสบาย ชิลๆกันอีกเกมหนึ่งนะครับ กับเกม Guitar Girl ครับ โดยเกมนี้จะเป็นเกมแนว idle อีกเกมหนึ่งแต่ข้อดีของเกมนี้ก็คือ เราจะได้ฟังเสียงบรรเลงกีตาร์มาจากสาวน้อยของเราครับทำให้บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกผ่อนคลายตามเนื้อเพลงที่มันบรรเลงออกมาเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าเกมนี้เป็นเกมแนว idle นะครับ ตัวเกมจึงออกแบบมาให้เราสามารถเก็บหัวใจ หรือก็คือทรัพยากรในการซื้อสิ่งของต่างๆ มาหลักๆอยู่ 2 วิธีครับ โดยอย่างแรกก็คือการกดหน้าจอรัวๆเพื่อให้หัวใจเนี่ยเด้งขึ้นมาตามจำนวนครั้งที่เรารัวหน้าจอไปนะครับ ส่วนอีกอย่างก็คือการรอให้หัวใจเนี่ยเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับ โดยในการกดหน้าจอรัวๆนั้น เราจะสามารถกดทั้งแบบปกติได้ และยังสามารถใช้ skill ในการช่วยเรากดได้นะครับ ส่วนการเพิ่มหัวใจแบบอัตโนมัติเนี่ยจะเป็นการซื้อ follower ด้วยหัวใจนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าหากเราซื้อ follower ที่มีราคาหัวใจแพงขึ้น คนคนนั้นก็จะให้หัวใจเรามามากขึ้นด้วยนะครับ เรายังสามารถอัปเกรดอัตราการได้รับหัวใจของแต่ละวิธีได้นะครับ โดยการใช้หัวใจของเราเนี่ยอัปเกรดที่ตัวละครของเรา หรืออัปเกรดที่ตัว follower แต่ละคนนะครับ เมื่อกดอัปเกรดจนครบระดับที่เรากำหนดแล้ว ตัวหน้าตัวละครของเราแล้วก็หน้า follower คนนั้นเนี่ยก็จะมีกล่องหัวใจให้เรากดนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปที่กล่องหัวใจเราก็ได้รับรางวัลเป็นความสามารถในการเพิ่มหัวใจในการกดแต่ละครั้งนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถใช้ตัวบทเพลงในการเร่งอัตราการได้รับหัวใจได้เช่นกัน โดยในแต่ละบทเพลงก็จะมีความสามารถในการได้รับหัวใจเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะมี cooldown ในการใช้ skill ของบทเพลงเนี่ยแตกต่างกันไปเช่นกันครับ เรายังสามารถพัฒนาตัวละครของเราผ่านทางระบบเลเวลของตัวละครได้ด้วยนะครับ โดยหลอดเลเวลของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่มุมซ้ายบนของหน้าจอนะครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยตัวหลอดเลเวลนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งหลอดเต็มแล้ว เราสามารถกดเลื่อนขั้นได้ เมื่อเลื่อนขั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้รับโบนัสหัวใจมากขึ้นนะครับสำหรับหัวใจที่เราได้มาแล้วนะครับ นอกจากเรานำไปอัปเกรดตัวละครหรืออัปเกรด follower แล้วเนี่ย เรายังสามารถนำไปซื้อเพลง ซื้อชุด ซื้อกีตาร์ หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆสำหรับสาวน้อยของเราได้นะครับ โดยสิ่งของที่เราซื้อมานะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของโบนัสการได้รับหัวใจ หรือโบนัสการใช้ skill แล้วก็รวมไปถึงโบนัสในการได้รับ follower มากขึ้นนะครับ แต่สิ่งของบางชนิดก็จะมีเงื่อนไขในการปลดล็อกด้วยนะครับ อย่างเช่น ต้องการให้เลเวลของสาวกีตาร์ของเราเนี่ยเลเวล600 ขึ้นไป ถึงจะใช้สิ่งของชิ้นนั้นได้ รวมไปถึงสิ่งของบางชนิดเนี่ยก็จะใช้ช็อกโกแลตหรือ candy ในการซื้อของด้วยนะครับช็อกโกแลตกับ candy ของเราเนี่ยเราสามารถหาได้จากในส่วนของ Daily Mission แล้วก็ Achievement นะครับ โดยขึ้นอยู่กับระดับความยากของภารกิจต่างๆนะครับ ว่าเราจะได้รับช็อกโกแลตหรือ candy จำนวนเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถติดตามความสัมพันธ์ของสาวนักกีตาร์กับ follower ต่างๆได้นะครับ ผ่านทางเมนูของข้อความ ซึ่งความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะส่งออกมาเป็นข้อความในการแชทมากกว่านะครับ ซึ่งจะไม่ใช่เนื้อเรื่องที่แบบค่อนข้างละเอียดอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอที่จะทำให้เรารู้เรื่องราวของสาวนักกีตาร์ของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกม Guitar Girl นะครับถือเป็นเกมผ่อนคลายที่ดีมีเสียงเพลงเพราะๆในการบรรเลงนะครับ แต่นอกจากนี้ตัวเกมก็จะแทบไม่มีอะไรเลย นอกจากการติดตามเนื้อเรื่องผ่านทางข้อความนะครับ ถ้าหากมีอิริยาบถอื่นๆของสาวกีตาร์ให้เราดูเนี่ยก็จะดีกว่านี้มากเลยนะครับ ถ้าหากท่านใดมีความคิดเห็นอะไรก็ตามนะครับ สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็รบกวนติดตามเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ